ประโยชน์และโทษของอะวคาโดมีอะไรกันบ้างสวัสดีค่ะพบกับจ๋าในช่องชนาพาชาแนลค่ะค่ะวันนี้จะได้รวบรวมประโยชน์และโทษของอะวคาโดนะคะมาเล่าให้ฟังนะคะก่อนที่จะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะอะวคาโดค่ะเป็นผลไม้พื้นเมืองของประเทศเม็กซิโกนะคะ ซึ่งนิยมรับประทานกันมากในแถบยุโรปและอเมริกาค่ะเพราะมีสารอาหารและวิตามินและและร่ธาตุที่หลากหลายซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพและร่างกายเป็นอย่างมากค่ะค่ะวันนี้จะได้รวบรวมมา10ประโยชน์ของอะโวคาโดนะคะที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักมาก่อนค่ะข้อที่1ค่ะช่วยลดน้ําหนักค่ะหากใครมีปัญหากับการ อยากจะลดน้ําหนักลงมานะคะการรับประทานอะโวคาโดนะคะเป็นตัวเลือกที่ดีเลยทีเดียวนะคะเนื่องจากอะโวคาโดนะคะเป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูงแต่มีคาร์โบไฮเดรตและน้าตาลในปริมาณต่ํารวมถึงกรดโอเลอีกนะคะที่ช่วยกระตุ้นสมองให้เรารู้สึกอิ่มเร็วนะคะแล้วก็ไม่หิวบ่อยอีกทั้งยังช่วยลดไขมันไม่ดีในเลือดให้ลดลงนะคะ จึงส่งผลให้น้ำหนักเราอะคะสามารถลดลงได้คะ่ะก็ได้สอคะ่ะอะโวคาโดนะคะมีโปรโตีนสูงซึ่งโดยโปรโตีนในอะโวคาโดนั้นนะคะเป็นโปรโตีนที่ย่อยง่ายช่วยให้การขับถ่ายได้ดีนะคะจึงทำให้ไม่ท้องผูกนะคะซึ่งจะเกี่ยวโยงกับการช่วยลดน้ำหนักในข้อที่หนึ่งได้ดีเลยคะ่ะข้อที่3ค่ะลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจนะคะเนื่องจากอะโวคาโดนะคะเป็นแหล่งที่ รวบรวมไขมันที่ดีนะคะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเอาไว้หากรับประทานอะโวคาโดอยากเป็นประจำก็จะสามารถช่วยลดไขมันที่ไม่ดีและคอเลสเตรอรอลในเลือดออกไปค่ะข้อที่4ค่ะลดน้ำตาลอะโวคาโดนะคะเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลตา่ำจึงถูกนำไปใช้ในทางการแพทย์นะคะกับผู้ป่วยเบาหวานด้วยการรับประทานเพื่อควบคุมและลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะข้อที่5ค่ะ ป้องกันโรคปากนกกระจอกและลดอาการเหน็บชาค่ะเนื่องจากในอะโวคาโดนะคะนั้นมีวิตามินบีที่ช่วยลดการอักเสบให้กับร่างกายทางภายนอกและภายในการทานอะโวคาโดอยู่เป็นประจำจึงช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคปากนกกระจอกหรือมีอาการเหน็บชาได้ค่ะ ต่อมาข้อที่6ค่ะอะโวคาโดยังช่วยบำบรุงสายตานอกจากอะโวคาโดจะมีวิตามิน A ที่เราทราบกันดีว่าช่วยบำบรุงสายตาแล้วยังมีสารที่เรียกว่าลูทีนนะคะและซีเซนทีนนะคะที่มีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต้อกระจกและจุดรับภาพเสื่อมค่คะข้อที่7ค่ะอะโวคาโดยังมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ เป็นตัวช่วยป้องกันเซลล์ต่างๆในร่างกายไม่ให้ถูกทำลายจากมลพิษรอบตัวทั้งภายในและภายนอกจึงทำให้ช่วยลดภาวะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นค่ะข้อที่8ค่ะอวโวคาโดยังสามารถป้องกันหวัดได้ด้วยนะคะซึ่งในอวโวคาโดนะคะยังมีวิตามินซีที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายทำให้เรารู้สึกไม่เป็นหวัดไม่เจ็บไม่ป่วยได้ง่ายค่ะ และยังช่วยลดอาการเลือดออกตามไรฟันได้อีกด้วยเช่นกันค่ะข้อที่9ค่ะอะโวคาโดยังชะลอความแก่ได้อีกด้วยนะคะซึ่งปัจจุบันอะโวคาโดนะคะถูกนำมาพัฒนาเป็นส่วนหนึ่งนะคะในส่วนผสมของผลิตภัณฑ์บำรุงผิวพรรณร่างกายนะคะ ส่วนหนึ่งในนั้นนะคะคือการลดริ้วรอยแห่งวัยนะคะเนื่องจากอะโวคาโดนั้นเป็นผลไม้ที่ช่วยลดเรือนริ้วรอยที่เกิดขึ้นตามการเวลาได้ดีนะคะจึงช่วยทำให้ดูอ่อนเยาว์ลงได้ค่ะส่วนข้อสุดท้ายค่ะข้อที่10นะคะอะโวคาโดนะคะยังสามารถบำรุงผิวและเส้นผมได้ค่ะซึ่งอะโวคาโดมีไขมันดีที่สามารถสกัดออกมาเป็นส่วนผสม ในผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมและผิวพรรณได้โดยมีคุณสมบัติให้ความชื้นแก่เส้นผมและผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะเป็นยังไงกันบ้างครับประโยชน์ของอะโวคาโดซึ่งมีหลากหลายมากมายเลยทีเดียวค่ะต่อมาเรามารู้จักโทษของอะโวคาโดกันค่ะซึ่งอะโวคาโดนะคะผลดิบไม่สามารถรับประทานได้นะคะเพราะว่ามีสารแทนนินนะคะในปริมาณมาก และมีรสขมหากรับประทานในปริมาณมากอาจทำให้ปวดศรีรษะได้นะคะดังนั้นควรรับประทานแต่ผลสุกนะคะสำหรับบางอาการนะคะอาจจะมีอาการแพ้อะโวคาโดได้เลยนะคะโดยอาจจะแพ้ในรูปขององเกสรหรือแพ้หลังจากการรับประทานอะโวคาโดก็ได้นะคะโดยอาการที่ปรากฏ ก็คืออย่างเช่นปวดท้องอาเจียนผื่นคันลมพิษหรืออาจถึงขั้นเสียชีวิตได้คะ่ะก็ลองดูนะคะหลังจากการรับประทานไปเออเรามีอาการพ่วงหนี้หรือไม่นะคะถ้ามีควรพบแพทย์นะคะค่ะและนี่ก็เป็นประโยชน์และโทษของอะวคาโดนะคะแต่ที่สำคัญควรทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะ และออกกําลังกายอยู่เป็นประจำก่อนออกจากบ้านใส่หน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือน้ําสะอาดอยู่เป็นประจำค่ะพบกับจ๋าใหม่ในช่องชนาพาชาแน,นลสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ